สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตบักพริกในตะกร้าค่ะ ก่อนที่จะไปเฮ็ดงาน เอาจักหน่อยก่อนค่ะ จัก 7-8 นาทีก่อน บุ๋มก็เพิ่งจะรดน้ำค่ะ รดน้ำทางใบให้ นี่ ฉีดน้ำไว้ค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็ชุ่มอยู่ มื้อคืนนี่บุ๋มก็ได้รดเนาะ มื้อคืนยามแลงๆ ทุ่มหนึ่งบุ๋มก็ได้รดน้ำในกระถางให้ชุ่ม รดให้ชุ่มไว้ ความชื้นมันจั่งได้อยู่ระยะยาวเนาะค่ะ สายมาจั่งซี้ เช้ามาเราก็จะรดทางใบตอนที่ปากใบพืชเปิด หรือว่าในช่วงที่พริกกำลังติดดอกออกผลนี่ค่ะ พริกมันก็จะมักน้ำมากกว่าปกติเนาะ บุ๋มก็ได้ฉีดไว้ค่ะ ฉีดไว้ ฉีดเพื่อที่จะป้องกันแมลงได้พร้อมค่ะ พวกแมลง เพลี้ยไฟอะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดดินชุ่มๆ หรือว่าอากาศชื้นๆ จักหน่อยแน่นี่ แต่ว่าก็อย่าให้ชื้นหรือว่าแฉะเกินไปเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดชื้นแฉะเนี่ย มันก็จะเฮ็ดให้เป็นเชื้อราได้เนาะ อันนี้บุ๋มปลูกในหน้าแล้ง แล้วก็อากาศร้อนค่ะ อากาศที่จะค่อนข้างที่ร้อน ร้อนจัดเลยล่ะ สายมาเนี่ยค่ะ ก็จะมีลม ก็เลยได้ฉีดพรมน้ำไว้ พรมน้ำไว้ค่ะ นี่ มาเบิ่งบักพริกบุ๋มเบิ่ง แล้วเป็นช่อขึ้นจั่งซี้เลยบาดนี้ ได้สายพันธุ์ใหม่เลยบักพริกกะเหรี่ยง เป็นสวดๆ ขึ้นจั่งซี้ บุ๋มมาเอิ้นสวดๆ ละกันค่ะนี่ เป็นชี้ๆ ขึ้น เก็บง่ายค่ะนี่ ผลชี้ขึ้น ออกดอกออกยอดมาใหม่บักหลายหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากที่บุ๋มฉีดน้ำมันให้ บุ๋มฉีดไปเทื่อสองเทื่อค่ะ น้ำมัน ฉีดน้ำมัน น้ำมันหอมระเหยบุ๋มก็หมดแล้วพี่น้อง มีอยู่นี่บุ๋มมันมีน้ำมันตะไคร้อยู่ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะไปหามาเบิ่งอยู่ มีน้ำมันตะไคร้อยู่ เหมือนเห็นผ่านๆ สมุนไพรตะไคร้อะค่ะ เห็นผ่านๆ แต่ว่าถ้ามันบ่ลงแล้ว เราก็สังเกตเอา ถ้าบ่มีเพลี้ยไฟลงแล้ว เราก็ปล่อยไว้แบบนี้ ฉีดแล้วเราก็มาฟื้นฟู อย่าลืมมาฟื้นฟูบำรุงใบให้เด้อค่ะเด้อ ถ้าเกิดเราฉีดน้ำมันน่ะ เคลือบใบหลายๆ น่ะ ใบของเรา ใบพืชของเรามันก็สิบ่ได้รับออกซิเจนเนาะค่ะเนาะ ก็พยายามผสมน้ำเปล่าให้เจือจาง น้ำกับน้ำมันมันก็สิบ่เข้ากันปานใด เราก็ต้องฉีดไปนำ เขย่าไปพร้อมค่ะ นี่เห็นบ่ นี่รอยกิน ถ้าเกิดรอยกินมันสิเป็นแบบนี้ เหลืองๆ นี่ เดี๋ยวมันก็จะได้มาเด็ดออกค่ะ พอเราเด็ดออกปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะสร้างยอด ยอดใหม่ ตาดอกใหม่ขึ้นมา ต้นนี้แฮ่งเจอหนักเลยนี่ เห็นบ่ ถ้าเจอหนักปุ๊บ นี่ ยอดของเขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ก็จะเป็นแคะๆ แกร็นๆ แบบนี้ เราก็สังเกตได้ ถ้าเกิดเขาแกร็นหลาย เราก็ตัดออกไปเลยค่ะ บ่ต้องเสียดาย ตัดออกหม่องหนึ่ง เขาก็จะแตกยอดมาอีกหม่องหนึ่ง แตกยอดใหม่ๆ มา ต้นนี้คือกัน นี่เห็นบ่คะนี่ เห็นบ่ กำลังแตกยอดใหม่มาคือกัน ถ้าเกิดอาการบ่หนักมันก็พอแก้ปัญหาได้ค่ะ ถ้าเกิดปล่อยไว้โดนไว้นานจั่งซี้ คือมันหยิกกูดเข้าไปแล้วนี่ มันแก้ยากค่ะพี่น้อง แก้ยาก เฮาก็ถอนถิ่มไปเลย ต้นใดบ่เป็นตาเอาไว้นี่ บุ๋มก็บ่เอาไว้ นี่ต้นนี่เห็นบ่ นี่ก็แตกขึ้นมาใหม่ เบิ่งว่าแตกขึ้นมาใหม่จะเจออีกบ่ บุ๋มแฮ่งบ่ได้อยู่บ้านดูแลเนาะ เนี่ยเช้าๆ มาจั่งซี้ สายๆ เช้าๆ แล้วนี่ค่ะ ก่อนที่แดดจะมา บุ๋มก็มารดน้ำไว้ รดน้ำพรมน้ำไว้ค่ะ เหมือนอย่างเช่นต้นนี้ ต้นนี้ก็แตกขึ้นมาใหม่อีกแล้ว ป๊าด นี่เห็นบ่ เดี๋ยวแตกยอดมาใหม่ ตอนแรกนึกว่ามันเขาจะชะงักล่ะค่ะ คือเขาหยุดเลยเด้อค่ะ หยุดชะงักแบบใบสิออกเป็นสีน้ำตาลไปเลย ใบสิเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเทาๆ ไปจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็เขียวชุ่ม แตกยอดใหม่ เดี๋ยวบำรุงปุ๋ยให้พร้อมค่ะ บำรุงปุ๋ยทางใบเนาะ ฟื้นฟูให้เขา หลังจากที่เฮากำจัดพวกแมลงอิหยังแล้วนี่ ก็ฟื้นฟูทางใบจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าพืชของเฮามันก็จะได้รับสารอาหารโดยตรง แล้วก็เร็วขึ้นเนาะ เนี่ย เหมือนกันกับต้นนี้ เบิ่งนี่ สังเกตได้ง่ายๆ เลยค่ะ ว่าเขาเริ่มที่จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาค่ะ แตกยอดใหม่ ถ้าเขาแตกยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้ เฮาก็เด็ดยอดแก่ๆ ออกค่ะ เพื่อที่จะเร่งในการเจริญเติบโตให้เขา แล้วก็เร่งดอก เร่งผลให้เขาจับหน่วยเนาะ ถ้าเกิดใบหนาๆ ทึบๆ แบบนี้ ผลผลิตเขาก็จะให้น้อย พี่เฮาก็มาเด็ดใบแก่ๆ เขียวๆ ด้านล่าง ข้างในเข้าไปค่ะ ทางนี้ก็ กระถางนี้ก็แตกขึ้นมาใหม่คือกันเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ เห็นใบเหี่ยวๆ แห้ง ดอกเหี่ยวๆ แห้งๆ แบบนั้นบ่คะ นั่นล่ะคือโดนกินตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะ โดนกินแต่ก่อนหน้านี้ มันก็จะเหี่ยวแห้ง แล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตไปเลย ถึงเขาติดผลมาจั่งซี้ ผลของเขาก็จะกูดจะงอยิกๆ งักๆ แล้วก็จะเป็นผลสีน้ำตาลไปจั่งซี้นะคะ เป็นกระด้างกระด้างแข็งๆ แล้วก็จะวนมา วนมาส่องเบิ่งต้นนี้นำ นี่ต้นนี้ค่ะ เห็นบ่ นี่ โอ้ย ให้ดอกใหม่ขึ้นมา บ่ใหญ่บ่ทันหมู่ดอกค่ะ ถืกกินไปแล้วเสียเวลา เฮาก็หยุดการเจริญเติบโตไป พอเฮาฟื้นฟูให้เขาเด็ดใบเก่าใบหยังเนี่ยที่โดนกิน เนี่ยเห็นบ่ เบิ่งต้นนี่ค่ะ ต้นนี้อาการหนักเลย เบิ่งสังเกตได้ สังเกตได้ง่ายๆ เลยค่ะพี่ ให้ดอกมาก็ร่วงถิ่มหมด นี่หยิกบ่แน่ บุ๋มก็จะถอนถิ่มทั้งต้นเลยค่ะนี่ บุ๋มจอบอยู่นี่ นึกแล้วนึกอีกอยู่ เบิ่งต้นบักใหญ่หนึ่ง โดนกินแบบนี้ ถ้าเกิดเฮาเอาไว้ เดี๋ยวเฮาก็ลามไปต้นอื่นอีก เผลอๆ ลามมาใส่ยอดที่เกิดมาใหม่พร้อมค่ะนี่ ระมัดระวัง มันแฮ่งมักพวกแมลงปากดูดนี่ มันมักเด้ยอดอ่อนๆ จั่งซี้ค่ะ ก็ดูแลบำรุงให้พืชเฮาแข็งแรงเข้าไว้ อย่างเช่นต้นนี้ก็แตกขึ้นมาใหม่คือกันเบิดพี้ เห็นบ่ เพราะว่ากิ่งทางนี้มันโดนกิน เห็นบ่คะ เดี๋ยวบุ๋มจะเอาให้เบิ่ง นี่ ทางนี้มันโดนกิน เห็นบ่ พอบุ๋มเด็ดออกนะคะ เด็ดออกเดี๋ยวเขาก็แตกสร้างยอดขึ้นมาใหม่ สร้างยอดสร้างดอก คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้แล้ว บุ๋มก้ม <laughs> ปวดหลัง เลยสิไปหาอาบน้ำไปทำงานแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ